หน่วยปฐมนิเทศ
ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเลยเชียว เมื่อเจอกันเราทักกันเพื่อสมานไมตรี ยิ้มให้กันทีไรสุขหัวใจเปรมปรีต่างพูดจาพาทีสวัสดีเพื่อนเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเพลง เรามาพบกันในรูปแบบออนไลน์ครั้งแรกนะคะ สำหรับเด็กๆที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นนักเรียนใหม่ของโรงเรียน WatPraekasa เลย เป็นน้องเล็กที่สุดเลยนะคะ รู้ตัวหรือเปล่าเอ่ย ว่าจะต้องมาเป็นนักเรียนแล้วนะ เด็กๆก็คือนักเรียน ส่วนคนที่พูดอยู่ตรงนี้ก็คือคุณครูค่ะ คุณครูจะคอยมาให้ความรู้เด็กๆ ในช่วงนี้ก็เป็นรูปแบบออนไลน์ไปก่อนนะคะ แล้วในช่วงเปิดเทอม เรามาพบกันที่โรงเรียนแล้วเนี่ย คุณครูเพลงก็จะคอยดูแลเด็กๆ อยู่ที่โรงเรียนค่ะ เราจะมาเล่นแล้วก็เรียนรู้กันที่โรงเรียนนะคะ รอให้ถึงวันนั้นกันนะคะ วันที่ไม่มีเจ้าโควิดแล้วนั่นเอง แต่ว่าเด็กๆไม่ได้มีแค่เรานะคะ แล้วคุณครูก็ไม่ได้มีแค่ครูเพลงคนเดียวด้วย ยังมีคุณครูท่านอื่นๆอีก แล้วก็มีเพื่อนๆ ชั้นอนุบาล 2/3 ของเรานั่นเอง ใครเป็นใครกันบ้าง อยากไปรู้จักแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าอยากไปแล้วก็ยกมือขึ้นสูงๆเลย สูงอีก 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 ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเพลงจะพาเด็กๆไปรู้จักคุณครูในระดับชั้นอนุบาล 2 ค่ะ จะมีใครกันบ้างนั้น ไปรู้จักกันเลยค่ะ สำหรับคนแรกนะคะ คือคุณครูปิยดา ชนะสรุติพันธ์ หรือเราจะเรียกกันว่าครูปุ้ยค่ะ ครูปุ้ยประจำชั้นอยู่ที่อนุบาล 2/1 ค่ะ คุณครูอรพินบัวเมือง หรือครูพิน เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 2/2 ค่ะ คุณครูบงกฎรัศมีธนาวงศ์หรือว่าคุณครูเพลงเองค่ะ คุณครูเพลงประจำชั้นอยู่อนุบาล2/3ของเราเองค่ะ และคนสุดท้าย คุณครูชินิยาเดชทวี หรือคุณครูก้อย คุณครูก้อยเป็นพี่เลี้ยงประจำสายชั้นอนุบาล2ดูแลเด็กๆทุกคนในชั้นอนุบาล2เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกับคุณครูในสายชั้นอนุบาล 2 กันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับเพื่อนๆในชั้นอนุบาล2/3 ของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรู้จักเพื่อนๆนั้น เรามาหัดร้องเพลงเพราะๆกันดีกว่าค่ะ ถ้าเด็กๆร้องตามได้ หรือผู้ปกครองท่านไหนพาเด็กๆร้องได้นะคะ ช่วยกันร้องไปพร้อมๆกันค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูร้องทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา พอร้องจบนะคะ เด็กๆก็จะต้องตอบว่า ฉันชื่ออะไร งั้นลองดูตัวอย่างจากคุณครูเพลงนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูร้องทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ฉันชื่อคุณครูเพลง แล้วเด็กๆนะคะ ชื่ออะไรกันบ้าง ลองหัดร้องเพลงนี้ แล้วก็บอกคุณครูเพลงนะคะ ว่าเด็กๆชื่ออะไรกันบ้าง เอาละค่ะ ทีนี้ไปทำความรู้จักเพื่อนๆในห้องเรากันดีกว่า อนุบาล2/3 ไปกันเลย
เด็กชายกมลเทพบุญงาม เด็กชายกรณพัฒน์กอวง เด็กชายกฤษณะศรีสิงห์ เด็กชายเอวาโทมัสสุวรรณลา น้องเอวา เด็กชายอนันดามั่นป้อมพงษ์ น้องก้อง เด็กชายเอกรินทร์ฟองงาม น้องเป้ เด็กชายรัชชานนท์จันทรุจี น้องไทเกอร์ เด็กชายณัฐวุฒิพันผล เด็กชายวันชนะชัยวงศา เด็กหญิงปุณณดาเขียวแก้ว น้องน้ำหวาน เด็กหญิงมณีกรบำรุงจิต เด็กหญิงฉัตรฤดีศรีสาย น้องใบพลู เด็กหญิงชยาภานิสะ น้องมินา เด็กหญิงสุธิดาเฟสสูงเนิน น้องเม เด็กหญิงนินลดาอมาตยานนท์ น้องเฟ เด็กหญิงกันกมลอินทิราช น้องเอวา เด็กหญิงวิภาดาช่วยรักษา เด็กหญิงนิราวันสิงห์วงศา น้องโมจิ เด็กหญิงวันนิสาอุสาใจ น้องณลิน เด็กหญิงเอมิกานิคม น้องเอมิก เด็กหญิงวรรักษ์ดาลวงศ์ น้องพอ เด็กหญิงณัฐนิชาตุตะเวช น้องโมจิ เด็กหญิงธนพรการดี น้องเบบี เด็กหญิงกุลธิดาอภิมหาสกุลชัย น้องกล้วยหอม เด็กหญิงเขมมิกาแช่มชื่น น้องซูกัส เด็กหญิงกุ้งเต้น น้องกุ้งเต้น เด็กชายศิวพัฒน์บุตรศรีภูมิ น้องอาร์ม และเด็กหญิงอนุสราดีดวงพันธ์ น้องฟองเบียร์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะคะ ว้าว ครูเพลงเห็นแล้วก็อดดีใจแทนเด็กๆไม่ไหวเลยล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าเปิดเทอมเนี่ยนะ เด็กๆก็จะได้มาเล่นกับเพื่อนเต็มห้องไปหมดเลย แต่เราก็ต้องรอเจ้าโควิดหายก่อนอย่างที่ครูเพลงบอกนั่นแหละค่ะ ระหว่างนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านก็เตรียมตัวให้พร้อม ในวันเปิดเทอมเนี่ยเราจะได้มาเรียนรู้แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนๆของเราในชั้นอนุบาล 2/3 ยังไงล่ะคะ
สำหรับหน่วยปฐมนิเทศในวันนี้นะคะ เด็กๆได้รู้จักกับคุณครูในสายชั้นอนุบาล 2 และยังได้รู้จักกับเพื่อนๆในห้องอนุบาล 2/3 ของเราด้วยล่ะค่ะ และสำหรับคลิปหน้าครูเพลงจะนำความรู้หรือจะนำอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นอีก ต้องคอยติดตามดูค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube เพลอง Channel ของครูเพลงนะคะ ถ้าครั้งหน้ามีคลิปความรู้หรืออะไรดีๆมาฝากใหม่เนี่ย เด็กๆก็จะได้เปิดดูก่อนใครเลยล่ะค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ครูเพลงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก
บ๊ายบา ย
ครูร้องทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา